สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมวยเรพามาเดินเที่ยวตลาดสดยามเย็นค่ะที่ตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านไร่นะคะจังหวัดอุทัยธานีนี่เองจะพามาตามหาอาหารท้องถิ่นที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหมกดอกแคค่ะหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าไป หนูมาตามหาหมกแคค่ะ ข้างหน้ามีไหมเอ่ย ข้างหน้าหมกแค น่าจะมีใช่ไหมเดี๋ยวไปตามหาหมกแคกันค่ะตรงนู้นใช่ไหมคะไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย <laughs> นี่ไงเจอแล้วหมกแค โอ้หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอคะ อ๋อเดี๋ยวไปถามกันหน่อยว่า กระบวนการทำต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นยังไงมาอันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ของบ้านไร่เนี่ยค่ะ
ของบ้านไร่
คือปีหนึ่งใช่จะได้กินครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าต้องรอดอกออกดอกแค
ปีละครั้งด้วย
เป็นดอกแคป่า
ดอกแคป่าคือเราต้องขึ้นไปหาที่ป่าหรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือปลูกได้
ใช่ อ่าส่วนใหญ่หามาค่ะพี่อืมไม่ได้มาโปะ
อ๋อคือไปหาจากป่ามาเหรอคะต้องลองชิม
ใช่ใช่
นี่คือหน้าตาของหมกดอกแคที่เราตามหาจนเจออืม อืม อ๋อ เรานึกว่าเหมือนห่อหมกไม่เหมือนเลยแล้วมันจะมีข้าวอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ แต่มันก็มีเนื้อด้วยเนาะเนื้อหมู
มีหมู ค่ะ
นี่ไงมาเป็นชิ้นเลยอ่ะแบบไม่ได้บดมานะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องพริกแกงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีวุ้นเส้นใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ร้านเราคือทำแล้วใส่ ปลาร้าลงไปด้วย
ที่ตลาดสดบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีไม่ได้มีดีแค่หมกดอกแคค่ะเดี๋ยวหมวยเรจะพามาชิมอาหารท้องถิ่นที่ร้านนี้กันค่ะ ยายค่ะอย่างหม้อข้างหน้านี่คืออะไรเอ่ย
ลูกค่ะ
ลู่
ค่ะ ลูกแบบทางเหนือ
ลู่แบบ ลู่แบบทางเหนือเลย
มันจะมีเครื่องในอ่ะ เครื่องในหมู
อืม
จะมีเครื่องเทศ มีน้ำกระเทียมดอง
อ่าแล้วหม้อนี้ล่ะคะ
หม้อนี้แกงเลียงหัวปีใส่ปลาย่าง มะเขือส้ม ใส่ชะอมใส่ใบแมงลัก
มะเขือส้ม มะเขือส้มคืออะไรเอ่ย
มะเขือเทศลูกเล็ก
อ๋อ <laughs> มะเขือเทศลูกเล็กๆที่นี่เขาเรียกว่ามะเขือส้ม
ๆอ่ามะเขือเทศลูกเล็ก มะเขือส้ม อันนี้เป็นแจ่ว
อันนี้ แจ่วอะไรคะ
แจ่วไก่
แจ่วไก่
เนี่ยข้าวกินกับผักสดๆอ่ะ
อ๋อ อืม อร่อยดี
อร่อย
ไม่เคยกิน อันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่แกงเปิดหน่อไม้
แกงเปิดเลอะไหมคะ
<chuckles> อร่อยดีนะเนี่ย <chuckles> แจ่วกุ้งค่ะ
อร่อยดีนะเปลี่ยนเรื่องเลย
แจ่วหม้อ แจ่วใส่มะเขือ
แจ่วหม้อ แจ่วหม้อคือใส่หม้อใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะแล้วก็
ถ้าใส่กระทะก็คือแจ่วกระทะ <laughs> มันมีอะไรบ้างคะเนี่ย
อืม มีกุ้ง มีปลาตัวเล็ก ๆ อะค่ะ ทำแจ่ว เครื่องเผาทั้งนั้นเลย
อืม มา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 หม้อสุดท้าย
อืม นี่อ่อมบอนค่ะ
อะไรนะคะ
อ่อมบอน
อ่อมบอน
บอนเอามานึ่งแล้วก็มาผัดอะค่ะ ผัดให้มันเหนียว ๆ ใส่กับหนังหมู
ใส่กับหนังหมู
จ้ะ
อุ้ย อันนี้หนูลองชิมได้ไหมอ่ะ
ได้ <chuckles>
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวหนูชิมแล้วนะ หนูขอมีช้อนไหมคะ ไม่มีช้อนค่ะ
วันหลังเราต้องพกช้อนมาเองจากบ้านแล้วนะคะ <laughs> เวลาที่เจอหมวยเรต้องมีช้อน <laughs> ทุกคนเชียร์มากเลยว่าให้กิน
เออก็ใส่กากหมู ไม่มีนะ ไม่มีใครทำนะ เพราะมันทำยาก
มันทำยากใช่ไหมคะ โอเค หนูยอมกิน อืม อร่อย เฮ้ย อร่อยอ่ะ หนูตักช้อนสองแล้วนะ <laughs> มาบอกหนูก่อนว่ามีมีผักพื้นบ้านอะไรบ้าง
มะเขือเทศจะมะเขือส้มในไทยไทยเรียกอะไรเนี่ยมะขีเคีย
อ๋อ
<laughs> เราเรียกขีเคียนะ
บักอะไรนะคะ ขีเคีย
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 ขีเคียจ้าเรา <laughs> กะเพราควาย
ฮะ
ใส่ต้มควายต้มวัวไงสมัยก่อนนะนะ
เอาเหรอ
เออเอออร่อยเขาก็เรียกกะเพราควาย
เขาใส่ต้มควายต้มวัวเหรอ
จะโดนคนโบราณนะเขาจะต้มวัวแล้วเขาจะเอาใบนี้ใส่เขาก็เรียกกะเพราควายอย่า
เรา อ๋อ เอาอย่างอื่นใส่ไม่ได้เหรอคะ
มันอันนี้ใส่จะอร่อยกว่ากันไงหอม
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นปลาร้าสับกับอาหารพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ มันมีอะไรยังไงบ้างในนี้
ก็มี <laughs> มีเครื่องแกงมีปลาร้ามีอันนี้ครับเป็นปลาร้าสับค่ะอร่อยมากคนติดใจเยอะค่ะอืม
อื ม
อร่อยอร่อยเจ้าเนี้ย
อ่า
ลูกค้าติดใจเยอะค่ะ
กินประจำเลยไหมคะ
หนูไม่กินหนูหนูไม่กินหนูไม่กิน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง บอกว่าเป็นลูกค้ามาช่วยเขาขาย
หนู หนูกินอย่างอื่นแต่หนูไม่กินปลาร้าสับ
บรรยากาศกันเองแบบนี้ต้องมาที่ตลาดสดบ้านไร่อุทัยธานีนะคะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าจะเป็นตลาดเย็นค่ะ แต่ว่าร้านค้ามาตั้งกันตั้งแต่บ่ายโมง ห้าถึงหกโมงเย็นของก็เริ่มหมดแล้ว แต่ว่ามาถึงบ้านไร่ทั้งทีค่ะคุณผู้ชม ต้องลองมาชิมอาหารพื้นบ้านที่นี่ รับรองว่าอร่อยแบบไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ